คาดการณ์เบอร์ของตำนานเรอัลมาดริดที่อาจจะถูกสืบทอดด้วยนักเตะเลือดใหม่คนต่อไป Hola สวัสดีครับชาวมาดริดิสต้าทุกคนวันนี้อยู่กับผมสมต่วยวัยรุ่นชุดขาววันนี้นะครับก็มาดูเรื่องราวที่สบายๆเบาหัวกันบ้างละกันนะนั่นก็คือเรื่องของเบอร์เสื้อนักเตะเรอัลมาดริดในฤดูกาลหน้าหรือว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับณเวลานี้ครับก็จะมีอยู่สองรายชื่อนักเตะเรอัลมาดริดครับที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากว่าเฮ้ยมีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับในฤดูกาลถัดไปที่เขาจะมีการเปลี่ยนเบอร์ของตัวเองอาจจะด้วยปัจจัยหลายๆอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการอำลาทีมของตำนานเรอัลมาดริดหรือว่าเบอร์ที่ว่างอยู่แล้วแต่จริงๆเนี่ยก็เป็นเบอร์ของตำนานที่เคยทิ้งเอาไว้เหมือนกันนะครับถ้างั้นนะครับผมขออนุญาตเริ่มที่คนที่เพิ่งมีข่าวประกาศการคว้าตัวอย่างเป็นทางการอย่างเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับในการที่ย้ายมาในรูปแบบของฟรีเอเจนต์จากสโมสรลิเวอร์พูลครับสู่สโมสรเรอัลมาดริดแต่จะพูดว่าฟรีเอเจนต์แบบไม่เสียเงินเลยก็คงไม่ใช่นะครับเพราะว่ามีการรายงานของทุกสื่อเนี่ยรายงานออกมาตรงกันครับว่าทางเรอัลมาดริดเนี่ยได้มีการจ่ายเงินเป็นจำนวนสิบล้านยูโรครับเพื่อที่จะขอดึงเทรนต์มาร่วมทีมก่อนที่จะมีทัวร์นาเมนต์การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกหรือว่าฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพแบบใหม่ขึ้นนะครับก็คือเอาง่ายๆอยากให้เทรนต์มาช่วยเรอัลมาดริดในรายการนี้นะครับถ้ารอจนสัญญาหมดเนี่ยมันจะล่วงเลยไปจนถึงช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วมันก็จะไม่ทันอ่ะคราวนี้ครับเรารู้เรื่องการประกาศอย่างเป็นทางการมาดูเรื่องของเบอร์กันหน่อยก็แอบเป็นที่ถูกพูดถึงเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์กับต้นสังกัดเก่าอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยตัวเขาใส่หมายเลขหกสิบหกในการทำการแข่งขันซึ่งอย่างที่เราทราบกันครับในลาลิก้าสเปนนะก็จะไม่ได้สามารถใส่เบอร์ที่เกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปได้นะครับเบอร์ที่ใส่ได้ในลาลิก้านะในนักเตะชุดหลักนะครับเขาก็จะกำหนดให้อยู่ที่เบอร์หนึ่งครับจนถึงเบอร์ยี่สิบห้าเท่านั้นแต่เบอร์ที่เรียกได้ว่าเป็นเบอร์เต็งของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับที่จะมาสวมเนี่ยหลายๆสื่อนะครับแล้วก็แฟนบอลหลายๆคนแล้วกันไม่ว่าจะเป็นแฟนบอลต่างชาติหรือแฟนบอลในไทยนะครับก็คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นเบอร์สิบสองเพราะว่าณเวลานี้ครับเบอร์สิบสองที่เรอัลมาดริดยังว่างอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญเลยคือเบอร์สิบสองคือเบอร์ของโค้ชตำนานแบ็กซ้ายของเรอัลมาดริดอย่างมาเซโลซึ่งบอกเลยนะครับว่าเบอร์นี้เนี่ยมีคุณค่าทางจิตใจกับแฟนราชันชุดขาวอย่างแน่นอนครับแล้วก็มีอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาคิดกันนั่นก็คือด้วยความที่ตัวของเทรนต์ครับเคยใส่เบอร์หกสิบหกกับลิเวอร์พูลถ้า เรานำเลขหกทั้งสองตัวมาบวกกันก็จะเป็นเบอร์สิบสองซึ่งอาจจะยังมีความหมายแล้วก็เป็นตัวเลขที่ตัวของเทรนต์เนี่ยน่าจะยังชื่นชอบอยู่อ่าด้วยหลายๆปัจจัยทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับก็เป็นไปได้เลยทีเดียวแล้วก็คิดว่าเบอร์สิบสองอาจจะเป็นเบอร์เต็งหนึ่งของเทรนต์ก็ได้ที่จะมาสวมที่เรอัลมาดริดนะครับคราวนี้ครับไปที่อีกหนึ่งนักเตะครับที่ถูกพูดถึงในการมีแนวโน้มสูงเลยทีเดียวที่จะเปลี่ยนหมายเลขการแข่งขันในสนามของตัวเองอย่างคลียน เอ็มบัปเป้ที่ในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาซีซั่นแรกของเขากับเรอัลมาดริดตัวของเขาเนี่ยนะครับก็เปิดตัวด้วยการสวมเบอร์เก้าแล้วก็ใส่เบอร์เก้าเนี่ยเล่นทั้งฤดูกาลนี้มานะครับผลงานก็ไม่ได้แย่อะไรแต่ด้วยปัจจัยหนึ่งครับนั่นก็คือการอำลาทีมของอีกหนึ่งโค้ชตำนานเรอัลมาดริดนั่นก็คือลูก้าโมดริชครับที่เป็นเจ้าของเบอร์สิบคราวนี้ครับพอเบอร์สิบว่างหลายๆสื่อแล้วก็แฟนบอลครับก็คิดว่าคนที่มีโอกาสสูงที่จะมาใส่หมายเลขนี้ต่อไปนั่นก็คือคลียน เอ็มบัปเป้ครับโอเคแหละถ้าเราพูดถึงหมายเลขที่เขาเคยใส่ในสโมสรเก่าของเขาเนี่ยที่เป็นเบอร์ประจำอย่างเบอร์เจ็ดเนี่ยณเวลานี้ที่เรอัลมาดริดครับก็มีทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์เป็นคนใส่เบอร์นี้อยู่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่จะมาขอเปลี่ยนกันเพราะว่าเป็นนักเตะยุคใหม่ด้วยกันทั้งคู่แต่ที่หลายๆคนมองว่าเอ็มบัปเป้มีโอกาสโยกจากเบอร์เก้าไปเป็นเบอร์สิบเนี่ยนะครับเพราะว่าตัวของเอ็มบัปเป้เองในทีมชาติฝรั่งเศสครับตัวของเขาก็ใส่หมายเลขสิบนั่นเองทำให้มันมีโอกาสเลยแหละทางเอ็มบัปเป้อยากจะย้ายมารับช่วงเบอร์สิบที่ค่อนข้างเรียกได้ว่ามีมนต์ขลังจากตำนานอย่างลูก้าโมดริชต่อเนี่ยก็ดูจะเหมาะสมแล้วดูน่าจะใช้งานได้ยาวๆเลยสำหรับเอ็มบัปเป้กับหมายเลขสิบนั่นเองคราวนี้ครับเบอร์เก้าเพื่อนๆคงมีคำถามว่าอ้าวทีนี้ใครจะใส่ในเรื่องของเบอร์เก้าเนี่ยนะครับณเวลานี้คงจะการันตีได้ยากแนวโน้มอาจจะยังดูไม่ชัดเจนครับบางคนบอกว่าเป็นเอนดริกบางคนก็บอกว่าปล่อยว่างไปก่อนบ้างก็ได้ไม่เป็นไรนะอ่ะก็เดี๋ยวมารอติดตามกันไปนะครับแต่สมตัวขอย้ำกับเพื่อนๆไว้อีกครั้งหนึ่งนะตรงนี้ละกันนะว่านี่คือการคาดการณ์เท่านั้นครับอาจจะไม่ได้เป็นไปตามนี้ก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับการพูดคุยของนักเตะกันในสโมสรต่างๆนานาแต่เดี๋ยวมารอดูบทสรุปที่จะเกิดขึ้นกันอีกครั้งหนึ่งครับเทรนต์อาจจะใส่เบอร์อื่นก็ได้หรือเอ็มบัปเป้อาจจะใส่เบอร์เก้าต่อไปก็ได้อ่ะอันนี้เรามารอติดตามกันไปแล้วกันนะครับแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องราวตรงนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปนี้ด้วยละกันครับอาลามาดริดสำหรับใครที่ชอบฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเรอัลมาดริดฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้สมตัวขอตัวลาไปก่อนลาเซียสสวัสดีครับ